สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ตู่จะมาอัด fifty facts about me นั่นเองนะคะหลังจากที่มีคนได้ขอมาตู่ก็ไม่ว่างทำสักทีวันนี้ก็ว่างแล้วนะคะ ก็เลยมาทำเราจะมาเริ่มกันนะคะ ห้าสิบ ข้อที่เป็นตัวตู่จริงๆคือตู่อยากให้ทุกคนแบบว่ารู้จักตู่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปกติตู่ก็จะแบบเอามาออกมาแต่งหน้ารีวิวของอะไรใช่ไหมไม่ได้พูดเรื่องตัวเองมากเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าพอหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเยอะเกินไปบางคนอาจจะกดปิดไปตั้งแต่ข้อที่สิบแล้วอะไรเงี้ยก็อยากให้ดูกันนะคะ จะได้รู้ว่าตู่เป็นคนยังไงนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ชื่อตู่สาวรินทร์ศรีบุญมานะคะ เป็นชื่อนามสกุลของตู่เองนะคะ ข้อที่สองนะคะ ตู่อายุ สิบเก้า ปีเท่านั้นนะคะ ไม่ได้อายุแบบว่า ยี่สิบ up หรือว่าเรียนจบแล้วอะไรเงี้ยเพิ่งขึ้นปีหนึ่ง freshie you know คือแบบเป็น freshie เว้ยบางคนอาจจะคิดว่าทำงานแล้วนะคะจริงๆไม่ใช่ ข้อที่สามนะคะ ตู่สูง หนึ่งร้อยหกสิบสามหนัก ห้าสิบ นะคะ คือตู่เป็นคนเป็นชะนีที่ไม่ค่อยหนักเลขสี่เท่าไหร่ คือหนักมากที่สุดคือประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ผอมที่สุดคือ สี่สิบเก้า สี่สิบแปด ประมาณนี้ แล้วไอ้ช่วงที่ผอมเนี่ยก็จะมาแบบ สี่สิบแปดเนี่ยมันจะมาวันเดียวเท่านั้นอะวันเดียวที่แบบน้ำหนัก สี่สิบแปด ดีใจ ออกไปกินแล้วก็ ห้าสิบ เหมือนเดิมนะคะทุกคน ตู่ก็จะเป็นคนที่แบบไม่ได้ผอมไม่ได้อ้วนก็คือเป็นคนที่แบบมีเนื้อมีหนังมังสาอะไรอย่างงี้ ข้อสี่ที่มาของคำว่า soundtiss นะที่หลายคนน่าจะอยากรู้กันนะคะคำว่า soundtiss เนี่ยคือตอนนั้นน่ะสมัยที่เราเป็นเด็กแก๊งใช่ไหม อาจารย์เคยเป็นเด็กแก๊งด้วยเพื่อนเป็นคนตั้งให้คือชื่อจริงเราอะสาวรินใช่ไหมเพื่อนมันก็เลยเออเห็นว่าแบบเออ soundtiss ไหมตอนแรกก็แบบไม่ได้คิดอะไรก็เออเออ soundtiss ไปแล้วเราก็มาคิดทีว่าเฮ้ยซาวอ่ะมันสะกดแบบ S O U N D ซึ่งแปลว่าอะไรเสียงเพลงอะไรอย่างงี้ส่วนเขาว่าติดอ่ะเขาก็จะพูดถึงแบบเด็กที่ชอบวาดรูปอะไรเอ้ยเด็กติดอะไรอย่างเงี้ยติดว่าอะไรอย่างงี้ ซึ่งเราก็เป็นคนที่ชอบร้องเพลงนะคะ แล้วก็ชอบวาดรูปด้วยเราก็เลยเอาคำว่า soundtiss เนี่ยมารวมกันก็กลายเป็นตัวตู่นั่นเองนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ตู่เคยกินยาลดความอ้วนตอนม สี่นะคะ คือตอนแรกเนี่ยตู่น้ำหนักห้าสิบก็จริงแต่ว่าตู่เป็นคนที่มีพุงนิดเดียวแต่เป็นคนที่แขนขาเล็กมากนะคือทุกส่วนเนี่ยเล็กหมดยกเว้นแบบเออเราจะมีหน้าท้องนิดนึงซึ่งเพื่อนก็แบบว่าเฮ้ยกินยาลดความอ้วนอยู่เนี่ยลองกินสิแบบมันดีนะอะไรเงี้ยเราก็เลยเออเออโอเคโอเคเอามาลองกินดูแผงละร้อยอะไรเงี้ยสรุปกินน้ำหนักลงไปเหลือสี่สิบหกค่ะตอนนั้นผอมเป็นคนติดยาแบบว่าหน้าซูบๆพอเราเลิกกินใช่ไหมเราก็โยโย่ขึ้นมาประมาณแบบห้าสิบสี่แล้วก็อ้วนมากช่วงนั้นนะคะเราก็เลยลดลดลดลงมาแต่ก็ยังคงแบบแขนขาต้นขาอะไรก็ยังใหญ่อยู่นะคะ แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนคิดดีๆก่อนกินยาลดความอ้วนนะคะข้อที่หกนะคะตู่จบม หกมาจากโรงเรียนมปลายวิทยาลัยนาฏศิลป์นะคะข้อเจ็ดนะคะตู่เคยเรียนรำตอนม หนึ่งแล้วก็ย้ายสาขามาอยู่ที่นาฏศิลป์สากลก็คือร้องเพลงนั่นเองที่วิทยาลัยนาฏศิลป์นะคะข้อแปดนะคะตอนนี้ตู่อยู่ที่ราชภัฏสวนสุนันทาปีหนึ่งคณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาวิชาการออกแบบนิเทศศิลป์ค่ะข้อเก้านะคะตู่เริ่มแต่งหน้าตอนม สองนะคะคือเด็กมากคือตอนนั้นแบบเด็กมากแต่ว่าตู่ประกวดร้องเพลงไงทุกคนเราก็เลยต้องใช้หน้าตาอะไรอย่างงี้เราก็เลยต้องแต่งหน้าเองแต่ตอนนั้นข้อสิบนะคะสเปคผู้ชายที่ตู่ชอบนะคะก็จะเป็นคนที่ต้องเป็นคนที่ ไม่ได้พยายามหล่อนึกออกป่ะคนที่แบบ ต้องตื่นมาต้องมานั่งเซ็ตผมแบบว่าดูนี่นั่นคือแบบไม่ต้องทำอะไรก็ดูหล่ออ่ะเออดูหล่อแบบธรรมชาติไม่แบบไม่ชอบผู้ชายขี้เก๊กไม่ชอบผู้ชายติดเกมติดเหล้าติดบุหรี่ติดเพื่อน ติดบอลไม่ชอบเลย หายากปะเออหายากเนาะและที่สำคัญนะคะต้องขยันแล้วก็ ชอบทำมาหากินขยันทำมาหากินอะไรเงี้ยรักครอบครัวรักพ่อแม่อะไรอย่างงี้คือเป็นผู้ชายดูอุดมคติของผู้หญิงทุกคนแหละเนาะข้อที่สิบเอ็ดนะคะตู่มีแฟนแล้วนะคะแฟนตู่ชื่อพี่ออสนั่นเองนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่า <laughs> สเปคตู่นะคะก็ตรงกับพี่ออสทุกอย่างเลยนะคะ คือบางทีอาจจะคิดว่าแบบยอแฟนเต็งอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็เออเออยอจริงแหละ <laughs> ข้อที่สิบสองนะคะตู่เป็นคนที่ติดแฟนนะคะเมื่อก่อนไม่เคยติดนะแต่ว่าพอพอมาอยู่กับพี่ออสได้ติดมากต้องไปไหนต้องไปกันต้องชวนพี่ออสไปด้วย <laughs> มันเหงามากเลยไปไหนมาไหนคนเดียวไม่เป็นแล้วนะคะตอนนี้ข้อที่สิบสามนะคะยังคงเป็นเรื่องของอ่าสุดที่รักอยู่นะคะเวลาเดินด้วยกันเนี่ยไฟจะช็อตตลอดเวลาสมมติเวลาไปเดินห้างอะไรเงี้ยพอชนกันปุ๊บก็จะแบบเกิดไฟฟ้าสถิตอ่ะเออไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรข้อที่สิบสี่นะคะตู่เคยทำงานเป็น เอ็ม ซี นะคะถ้าใครที่แบบเคยผ่านร้านโทรศัพท์อะไรเงี้ยก็จะเห็นตู่เป็น เอ็ม ซี vivo smartphone อยู่นะข้อที่สิบห้านะคะตู่เคยเป็นแดนเซอร์นะคะก็คือแบบเคยเป็นแดนเซอร์ตามงานอะไรเงี้ยแบบว่าสามช่าเป็นหางเครื่องอะไรอย่างงี้นะคะเคยเป็นอยู่ไม่กี่ครั้งเพื่อนชวนไปเป็นก็เออไปอะไรเงี้ยแต่หลังๆก็ไม่ค่อยว่างไปก็เลยไม่ได้ไปนะคะข้อที่สิบหกนะคะตู่เคยเป็น lead แล้วก็เต้นอะไรอย่างงี้เต้นประกอบจังหวะบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเต้นประกอบจังหวะคืออะไรเราจะข้ามผ่านไปนะคะแล้วก็เคยประกวดเต้นทีมบัฟฟาโลนะคะเป็นตัวแทนภาคกลางอะไรอย่างงี้ได้ที่สองของภาคกลางแล้วก็ไปประกวดที่ภูเก็ตนะคะข้อที่สิบเจ็ดนะคะคือตู่เป็นคนโลกสวยมากบางคนอาจจะไม่รู้นะคะคือแบบเป็นคนที่โลกสวยมากแต่ที่เห็นแบบว่าบ่นๆใน Facebook นั่นคือแบบถ้าเกิดใครที่ทำอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเขาผิดอะอย่างเช่นแบบว่าการแบบใส่ชุดนักเรียนเต้นยั่วยวนใน Facebook หรือการที่แบบเขาทำผิดชนแล้วหนีอะไรเงี้ยแล้วก็จะโพสแล้วก็แบบรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยเออเราก็เลยแบบอะไรอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดในเรื่องของความเป็นโลกสวยเนี่ยคือตู่เนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอะไรกับใครเท่าไหร่ไม่ค่อยชอบแบบมีเรื่องกับใครเวลาใครมาด่าเราก็จะทำหูทวนลมไปแล้วก็จะแบบไม่เก็บมาคิดเพราะว่าตู่รู้สึกว่าถ้าเรามองโลกในแง่ลบเราก็จะแบบเครียดอะแล้วตู่ไม่ชอบเราตู่ไม่ชอบเครียดตู่ก็เลยรู้สึกว่าตู่ชอบมองโลกในแง่บวกมากกว่าอะไรเงี้ยข้อที่สิบแปดนะคะตู่เป็นคนที่มีเหตุผลมากอย่างที่บอกไปนะคะคือถ้าเกิดใครทำผิดก็คือนั่นแหละคุณผิดนะแต่เราจะไม่ได้เก็บมาคิดมากมายก็คือแบบบ่นว่าเออเออคุณผิดนะอะไรแค่นี้จบก็คือแบบไม่ได้เกลียดชังอะไรนะคะข้อที่สิบเก้านะคะตู่เป็นคนที่พูดจาไม่รู้เรื่องเลยนะคะคือแบบเป็นคนที่พูดเร็วแล้วก็ไม่ค่อยรวบคำเท่าไหร่แล้วก็จะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องคือถ้าไม่ได้อยู่ในหน้ากล้องอะไรเงี้ยคุยกับเพื่อนแล้วก็จะแบบเป็นคนขี้เกียจพูดอะแล้วก็จะแบบพูดเร็วๆอะข้อที่ยี่สิบนะคะตู่เป็นติ่งบิ๊กแบงนะคะแบบว่า bang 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 เป็นติ่งมาตั้งแต่ป สี่นะคะจนตอนนี้ม หนึ่งแล้วแล้วก็ยังเป็นติ่งบิ๊กแบงต่อไปนะคะจนเขาจะแบบเข้ากรมกันแล้วนะคะข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะคะตู่เคยเดินสายประกวดร้องเพลงมาก่อนนะคะตัดภาพไป <laughs> ตัดภาพไปที่คลิปนะ
ทมนต์ฉันใดถึงได้มาเจอ
นั่นแหละค่ะ เคยออกรายการ I Can See Your Voice ด้วย หลายคนน่าจะรู้จักกันนะคะ ข้อที่ ยี่สิบสอง นะคะ ตู่ชอบโพนี่ makeup มาก คือเขาเป็นคนที่ทำให้ตู่เนี่ยเริ่มแต่งหน้าเลยนะ เพราะว่าตู่เคยไปทำงานขายหนังสือใช่ไหมตู่ทำงานมาเยอะมาก แล้วเคยแบบว่าไปทำงานขายหนังสือ แล้วก็เจอหนังสือของโพนี่ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาแต่งหน้าสวยจังเลย เราก็ไม่ซื้อเพราะเราไม่มีตังค์ แล้วก็เลย แล้วก็เลยแบบว่าแอบอ่านของร้านของร้านพี่ข้างๆอะไรเงี้ย เราขายหนังสืออยู่บูธนี้ใช่ป่ะ เขาขายอยู่บูธนี้แล้วก็เลยแบบไปหยิบหนังสือเขามาอ่านอะไรเงี้ย เออ แล้วเราก็ชอบมากหลังจากนั้น ข้อที่ ยี่สิบสาม นะคะ ตู่ชอบแมวมาก ถ้ายิ่งเป็นการ์ตูนชอบจี้นะคะ ชอบจี้มากๆเลย ดำแล้ว <laughs> ยังไม่ได้เอาไปซักเลยนะคะ คือชอบแมวมากอะ่ะ ข้อที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ตู่เป็นคนที่ไม่ชอบทำงานบ้านเลย คือแบบว่ารู้สึกขี้เกียจมากๆเวลาทำงานบ้าน คือจริงๆก็ทำได้แหละ แต่แม่ชอบบอกว่า ทำไม่ดีหรอก เดี๋ยวแม่ทำเองอะไรเงี้ย ก็เลยให้แม่ทำ <laughs> ข้อที่ ยี่สิบห้า นะคะ ตู่เรียกตากับยายว่าพ่อแม่นะคะ เพราะว่าเขาเลี้ยงตู่มาตั้งแต่เด็กๆ ข้อที่ ยี่สิบหก นะคะ ตู่เป็นคนที่หน้านิ่งมากนะคะ คือแบบตู่เป็นคนที่ขี้เกียจแสดงอารมณ์ทางสีหน้า ก็จะเป็นคนที่แบบ ถ้าขำก็จะแบบ <laughs> อย่างเงี้ย ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ตู่เป็นคนที่ไม่ชอบกฎระเบียบมาก อะไรที่แบบควรทำอะอะไรที่เรารู้ว่าอันนี้ต้องทำโอเคเราก็ตั้งใจทำแต่บางอย่างที่แบบอะไรอะห้ามทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทำไมต้องมีกฎอะไรอย่างงี้ด้วยเราก็จะรู้สึกไม่ชอบเราก็รู้สึกคัดค้านเลยแต่เราก็จะไม่ค่อยแสดงออกอะไรมากมายเราก็รู้สึกคัดค้านในใจว่าแบบอะไรทำไมต้องทำด้วยอะข้อที่ ยี่สิบแปด นะคะตู่เป็นคนที่ชอบกินขนมมากนะคะ นี่ <laughs> อันนี้คือแม่ตู่จัดไว้ให้นะคะ แม่บอกว่า อยากให้ตู่เจริญอาหาร ก็เลยเอาขนมมาให้เยอะแยะเต็มหมดแล้วตู่ก็ อวบมาจนถึงทุกวันนี้น้ำหนักก็ไม่ลดสักที ข้อที่ สิบเก้า นะคะตู่เป็นคนที่ชอบกินตำหอยดองน้ำตกลาบส้มตำปูปลาร้าต้มแซ่บกระดูกอ่อนอะไรเงี้ยแบบชอบมาก ข้อที่ สามสิบ นะคะตู่กินได้ทุกอย่างยกเว้นผัก ผักใบเขียวผักทุกอย่างตู่รู้สึกมันขมมากแล้วตู่ก็จะไม่ชอบกินมันเหม็นมาก ข้อที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ตู่ชอบของทุกอย่างที่เป็นสีขาวดำแล้วก็ของที่มันเป็นเพชรเพชรระยิบระยับแบบนี้นะคะ แบบ ข้อที่ข้อที่ข้อที่อะไรแล้ว ข้อที่ สามสิบสอง นะคะ ตู่สามารถเล่นเปียโนเล่นกีตาร์ตีกลองอูคูเลเล่ได้นะคะ แต่ว่าไม่เก่งเลยสักอย่าง คือไปเรียนมาแล้วก็แบบพอเล่นๆปุ๊บอ่ะเล่นไปแล้วเลิกแล้วก็ลืม ข้อที่ สามสิบสาม นะคะ ตู่ทำจมูกที่ซองในคลินิกแล้วก็ดัดฟันแถวบ้านแค่นี้นะคะ ทางหน้าตู่ทำแค่นี้จริงๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีเคยฉีดแฟตบ้างเล็กน้อย แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วนะคะ กลับมามีเหนียงเหมือนเดิม ข้อที่ สามสิบสี่ นะคะ บางคนอาจจะน่าจะรู้ไปแล้วว่าตู่เป็นคนที่ฟันเหลืองนะคะ ฟันซี่นี้คือไม่ไม่ได้มีอะไรติดฟันนะคะ แต่ว่าตู่เป็นคนที่เหมือนตอนเด็กหมอบอกว่ากินยาแก้อักเสบเยอะใช่ไหมแล้วมันเหมือนไปกัดฟันอะให้มันแบบเป็นก่อนอะแล้วมันก็เหลืองอะแล้วเราก็แก้ไม่ได้เข้าใจว่ามันเป็นที่เนื้อฟันแล้วอะแล้วก็กำลังจะหาร้านที่จะแปะฟันอยู่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังหาร้านอยู่ ข้อที่ สามสิบห้า นะคะ ตู่เคยเป็นคุณครูนะคะ เคยเป็นคุณครูสอนเปียโน สอนร้องเพลง สอนเต้น ข้อที่ สามสิบหก นะคะ ตู่เริ่มเริ่มที่จะหาเงินแบบจริงจังก็คือแบบเริ่มหาเงินจ่ายค่าเทอมเองอะไรเงี้ยตอนม สามนะคะ ข้อที่ สามสิบเจ็ด นะคะ ตู่เป็นอย่างนี้แต่เด็กแล้วก็คือถ้าเกิดอยากได้อะไรอ่ะพ่อแม่จะไม่ให้ เราต้องเก็บตังค์ซื้อเองตลอด <laughs> ตอนเด็กอยากได้มือถือมากเก็บตังค์ได้เจ็ดร้อยกว่าบาทก็ไปบอกแม่แม่ก็ที่เหลือแม่ช่วยออกให้นะคะ ข้อที่ สามสิบแปด นะคะ ตู่เป็นชะนีที่ตาแห้งมากนะคะ คือแบบเวลาใส่คอนแทคเลนส์อะไรเงี้ยจะรู้สึกเคืองตาตลอดเวลาเลยแบบ รู้สึกแบบไม่สบายตา ชอบให้หน้าแบบตาไม่มีอะไรอยู่ที่ตาเลยอะไรเงี้ยชอบ ข้อที่ สามสิบเก้า นะคะ ตู่เป็นคนที่ผมแห้งมากแล้วก็ผิวแห้งมากเช่นกันนะคะ คือจะสังเกตได้เลยนะคะ ว่าตู่เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ผิวเนียนนะคะ คือไม่ได้ผิวสวย เป็นคนผิวแทนแล้วก็จะมีแบบประมาณแบบกระขึ้นตามผิวอะไรเงี้ย มันเป็นเหมือนแบบตู่แพ้ยาอะไรสักอย่างอะแล้วก็เป็นแต่เด็กจนโต ซึ่งก็แก้ไม่หาย ซึ่งตู่ก็มั่นหน้าต่อไปที่จะโชว์เรือนร่างของตู่ <laughs> ไม่ว่าตู่จะแบบว่ารักแร้ดำเพราะแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยก็ไม่สนใจไม่แคร์ ข้อที่ สี่สิบ นะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าตู่เป็นคนรักแร้ดำใช่ไหมเพราะว่าตู่แพ้แอลกอฮอล์ในโรลออนนะคะ แล้วก็ทำให้ตู่เนี่ยรักแร้ดำซึ่งตอนนี้เนี่ยตู่กำลังเลเซอร์อยู่ที่คลินิกนึงนะคะ เดี๋ยวจะทำทยอยทำไปเรื่อยถ้าเกิดครบคอร์สเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูนะคะว่าเออมันมีการเปลี่ยนแปลงไงบ้างนะคะ ซึ่งตู่ค่อนข้างที่จะเป็นหนักนิดนึงนะคะ แต่เราก็ยังหน้าด้านที่จะใส่แขนกุด เพราะว่าเราไม่แคร์อาจจะแบบมีแป้งโปะโปะโปะไปบ้างเพื่อไม่ให้มันน่าเกลียด ข้อที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ตู่เป็นคนที่กินเหล้าไม่เป็นเลยนะคะ คือแบบแค่ได้กลิ่นก็ไม่ชอบแล้วนะคะ ไม่ชอบอะไรที่มันเป็นอบายมุขนะคะ ข้อที่ สี่สิบสอง นะคะ ตู่เป็นคนที่ไม่เที่ยวกลางคืนนะคะ เพราะว่าไม่ชอบที่ที่แบบคนเยอะๆ ไปแบบเข้าสารอะไรเงี้ยก็ไม่ชอบแบบเวลามีคนเดินเบียด ไม่ชอบสถานที่ที่คนเยอะ เขาดาวก็ไม่ชอบไปเพราะว่าคนมันเบียดนะคะ ข้อที่ สี่สิบสาม นะคะ ตู่เป็นคนที่ชอบเครื่องหอมแบบอะไรที่มันหอมหอมน้ำหอมสเปรย์ชีทนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยชอบทุกอย่างเลยนะคะ เป็นคนที่ชอบคนตัวหอมเวลาเดินผ่านเนี่ยเวลาผู้หญิงตัวหอมเราจะแบบมองตามเนี่ยเออเราก็อยากเป็นแบบนั้นไง ข้อที่ สี่สิบสี่ นะคะตู่เป็นคนที่ไม่บ้าแบรนด์เนมนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าตู่จะซื้ออะไรเนี่ยนะคะ ถ้าซื้อของที่มันแบบดีๆหน่อยอ่ะ ก็อาจจะแบบเป็นของที่จำเป็นจริง ๆ อย่างเช่น กางเกงยีนรองเท้าที่แบบไม่มีทางที่จะตกเทรนด์อย่างเช่นรองเท้าผ้าใบ Converse Nike อะไรเงี้ยเอออันนั้นเราก็อาจจะต้องแบบลงทุนซื้อนิดนึงแต่ถ้าเกิดอะไรที่มันไม่จำเป็นอย่างเช่น เสื้อผ้าที่มันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยตุ๊กจะเลือกซื้อมือสอง <laughs> ตู่ชอบซื้อเสื้อผ้ามือสองมากนะคะ ข้อสี่สิบห้านะคะ บอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าตู่เป็นคนที่ชอบซื้อของเซลล์ ถ้าเป็นของแบรนด์เนมเนี่ยตู่ก็จะซื้อตอนที่แบบมันเซลล์เท่านั้นอะไรเงี้ยจะไม่มีทางซื้อราคาเต็มเด็ดขาด ข้อที่สี่สิบหกนะคะตู่ไม่เคยนั่งเครื่องบินเลยนะคะตั้งแต่เกิดมาแล้วก็เป็นคนที่กลัวอุบัติเหตุทางรถทางเรือทุกอย่างเป็นคนคิดมากมากนั่งเรือแบบกลัวเรือจะล่มไหมนั่งรถกลัวรถจะชนอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนคิดมาก ข้อที่ สี่สิบเจ็ด นะคะตู่เป็นคนที่ชอบภาษามาก ไม่ได้มากหรอกก็คือแบบเป็นคนที่แบบชอบฟังเวลาคนพูดภาษาอังกฤษแต่พูดไม่ได้ <laughs> ตู่เป็นคนพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะทุกคนตู่แบบไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ตอนนี้คือแบบตอนมปลายอ่ะไม่ค่อยเน้นภาษาอังกฤษไงพอขึ้นมา มหาลัยแล้วแบบพอเราเริ่มไปทำงานเนี่ยรู้สึกว่าภาษาอังกฤษมันจำเป็นมากทุกคนแล้วเรายังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้มันทำให้เราพูดกับใครไม่รู้เรื่องนะจริงๆ ข้อที่ สี่สิบแปด นะคะเวลาที่ตู่ไปดูหนังตู่ต้องมีป๊อปคอร์นรสชีสติดมือไปเวลาดูหนังก็จะกินกินกินแล้วมันก็จะหมด ก่อนหนังแล้ว ดูโฆษณาไปหันไปที่อ้าวเหลือครึ่งนึงแล้ว ข้อที่ สี่สิบเก้า นะคะตู่เป็นคนที่ขี้โรคแล้วก็ป่วยง่ายมากๆนะคะ คือที่ที่ออกมาอัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็ยังก็ยังป่วยอยู่นะคะ ส่วนข้อที่ ห้าสิบ นะคะ ตู่คิดไม่ออกแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ ถามมาเลยเดี๋ยวตู่จะตอบคำถามทุกคนเลยนะคะ ก็โอเคค่ะ ข้อที่ ห้าสิบ ขอเป็นหน้าที่ของทุกคนแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนดีกว่าเพราะว่าพูดมาเยอะมากแล้วนะคะ ก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ